ไวดีครับ ไวได้ไวดีเว้ย ปลาโตงามครับ ครับ ผมปลดปลาเลยครับนี่มันห้อยเสือกมันทะลุ คนว่าผมปลดปลาแนวใด ครับ ก็เอาปลาใส่ถุงเลยครับ ปลาใส่ถุงเลย ปลาใส่ถุงนี่ครับใส่ถุงแล้วก็ตกเชือกนี่ครับ ดึงออกมาเลยครับ หลุดแล้วครับ หลุดออกมาแล้ว มัดไหมครับ เศร้าก็ ทายแล้วครับปลาบ่ลอยครับย่างก็ไปก็มายิ่งกับบ่ถึก มันมารีเต็มครับ ก็เลยลบทิ้งเบิดเลยวันนี้มื้อเช้านี่ ครับ ก็ เอาไหมครับ เร็วดีบัดนี้ โอ้บ่ถึก เร็วอีหลีครับ เร็วคักเร็วเนี่ย อย่าหันกันหนี หนีหนีหนี ไม่บ่ถือคนนี้ไหม โอ้ย
ซื้อน้ำมาอีกเพราะนั่นกิน
อืมมันว่าบ่ได้ตัวใหญ่อยู่ดิ แต่มันหันปลาอ้วนดีไหม
ปลาอ้วนดีอยู่
ก็สะอ่อนอยู่ด้วยปลามันอ้วน
อย่าเราออกไปหรอบ่ อืม ถือว่าบ่ถือ คือดินดับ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 อยู่หันนะโอ้ถือ โอ้
มันฝังเนาะมันฝัง
นะครับ มันน้อยครับแต่อ้วนดีครับ นะครับมันนะ <laughs> ปลาคอ เราจะไปเมียนนี่ จะไปเมียนนี่มันมีปลาคอหน่อยนี่ <laughs> โอ้ยนี่ ปลาคอปลาคอหน่อยไม่มีแต่ฝีมือผมหมด
อ่าทางนั้นเขาไปได้อยู่ดี
โอ้คืออยู่นี่